อย่อเนี่ยเนี่ยย่อเนี่ย <laughs> ย่อทีนี่ไม่เห็นเลยนะครับ โอ้โห ถ้าจะเนียนขนาดนี้เราต้องอยู่นี้ โอ้โห พ่อ ใครจะไปหาเจอวะเนี่ย ซ่อนแอบ
The city never sleeps at night. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger than
เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมานี่นะครับ มาเลยนะครับ สอนวิธีการเป็น แอนแมน ง่ายๆนะครับ ใช่ครับ แอนแมน ที่มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เราก็แค่ใส่นี่ไปแล้ว อ่า นี่ครับ Minecraft เนี่ยอะไรนะ อ่า เราใส่ไปนะครับ คือผมว่ามันไม่เกี่ยวนะ เจ้า Resource Pack อันนี้ แต่อันนี้มันสำคัญนะครับ คือเจ้า Add-on นั่นเองนะครับ Add-on ก็จะเป็นตามนี้นะครับ อ่า เราใส่ไปครับ นี่ครับ Tiny Player Behavior Pack หรือ Add-on นั่นเองนะครับ เอาใส่ไปครับ อ่า ใส่ไปให้หมดเลย อันนี้ก็ใส่ไปด้วยนะครับ เผื่อ เผื่อฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อ่ะ ผมปรับเป็นครีเอทีฟเหมือนกัน อ่า กด play ไปแล้ว อืม ไปเพิ่มเสียง ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะตรงนี้เลยนะครับ จริงๆนะครับ ขออภัยนะ เราเริ่มครับ อืม โหลดเสร็จแล้ว เย่ โอเค เรามาเกิดที่ไหนเอ่ย ล่ะ มาครับ ดูซิว่าตัวเราจะเล็กแค่ไหน เดี๋ยวนะ ผมกลัวมันแป๊กว่ะ เฮ้ย ไปนะ โอเคครับ โอ้โห ตายตาย โอ้โห ถ้าจะเล็กขนาดนี้
It's the one and only D O Double G.
ถ้าจะเล็กขนาดนี้ แล้วดูถือหินดิ อะไรเนี่ย <laughs> หิน หินใหญ่กว่าตัวคน <laughs> โอ้โห ดูดูดู นี่แหละครับ แอนแมน ของจริง บอกเลย นะ แต่ถ้าเป็นมุมมองเรามันก็ปกตินะครับ ใช่ครับ มันปกติ เนี่ยครับ ถ้าเป็น first person ก็ใช่ครับ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เวลาทุบอันนี้มันก็ปกตินะครับ ผมจะลองดูซิว่ามันมุดได้หรือเปล่านะ ใช่ครับ มันจะมุดได้หรือเปล่า เราต้องวางก่อนนะครับ อ่ะฮึม อ่ะ ผมจะลองดูครับ มันจะมุดได้ผ่านเพราะว่า ท่านผู้ชมคิดว่ามันผ่านหรือไม่นะ คิดว่ามันผ่านหรือไม่ เดี๋ยวนะ ผมว่าประมาณ ประมาณนี้ก็เล็กไปมั้ง ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับผม แล้วก็ อ่ะ อย่างนี้ไป แล้วก็นี่ครับ อ้าว เราจะดูกันครับว่ามันจะไปได้หรือไม่ครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับ อือหือ จังหวะนี้ครับ ไปครับ เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุบก่อน โอ้ โอ้ my god เข้าได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย อะไรฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ย ติด ติดกำแพง อันนี้ก็ดูเหมือนตัวใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราเดินมา เดินออกมานิดนึง เอ้ย เล็ก โอเค มันก็เป็นแค่มุมมองนะ ดูตัวเล็กแค่นี้ดิ โอ้โห กระโดดซะสูงเลย นี่เป็นไงล่ะ ฮะ เดี๋ยวจะไฟฮะ เดี๋ยวจะไฟนะครับ อ่า เข้ามา อ่า นี่ เจ๋ง เจ๋งแสบ เอ้ย ก้มทีนี่หายเลยนะ
หูขนาดนั้นเลยเหรอ
ก้มทีหายเลย อะไรเนี่ย <laughs> ผมจะลองดูแบบนี้ครับ เราต้องมาดูให้ละเอียดครับ ถ้าเราปรับเป็นมุมมองแบบนี้ เราจะสามารถทะลุผ่านได้ไหม ว้าว ทะลุได้ เยี่ยมไปเลย เนี่ย ถ้ากระโดดแบบนี้มันก็ไม่เนี่ย ติด โอ้โห ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ เจ้าแอนแมนนี้นะครับ ประเด็นคือมันวิ่งไม่ได้ไงประเด็น เนี่ยครับ ผมกดวิ่งอะนะ สองครั้งเนี่ย มันไม่วิ่งอะ โอ้โห เสียดายเลย เติมแบบนี้มันก็เร็วปะวะ ไม่รู้นะครับ โอเค ถ้าเราปรับเป็นมือมันก็เป็นมือปะ โอเค เป็นมือปกตินะครับ ถ้าเราไม่ถือของอะไรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีสั้นๆนะครับ สำหรับการสอนวิธีการเป็นแอนแมนง่ายๆนะครับ ใช่ครับ ง่ายจริงครับ โอเค
หูขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม นี่ครับ อ่า ก็นี่ คือมีแค่นั้นแหละจริงๆนะครับ เอาไปเล่นๆ บ้าๆบอๆได้นะครับ หาที่ซ่อนแอบเนียนๆนะครับ แนะนำเอา skin แบบเนียนๆนะครับ อ่ะ ซ่อนตรงนี้ อ่ะ ซ่อน นี่ครับ โอ้โห เนี่ยครับ ย่อ ย่อ เนี่ย เนี่ย ย่อเนี่ย <laughs> ย่อทีนี่ไม่เห็นเลยนะครับ โอ้โห ถ้าจะเนียนขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โห พ่อมึง ใครจะไปหาเจอวะเนี่ย ซ่อนแอบ <laughs> อีกเป็น Minecraft นี่ถือว่าสามารถเป็นได้สองเกมนะครับ ได้ทั้ง ไฮ ดอท ไอ โอ หรือ Hide and Seek นะครับ นี่ อันนี้คือวิ่งใช่ปะ แต่เวลาเรามุมมองเรามันไม่วิ่งนะครับ เนี่ยถ้าเห็นแบบมุมมองเนี่ยมันจะมีวิ่งเห็นไหม มันจะมีทรายออกมาด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยครับ เหมือนมีดินออกมาด้วยเห็นไหม โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ด้วยกันนะครับ <coughs> เสียงหายแล้ว อ่ะ นี่ครับ อ่า นี่เจ๋งอ่ะ เจ๋งเลยครับ บอกเลย โอเคครับ คลิปนี้เราอย่าพูดมากเลยดีกว่านะ โอเคสำหรับนี้ บ๊ายบาย เย้ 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 โอ้โห หล่นทีนี่มองไม่เห็นเลย ว้าว หายากมาก ตัวโคตรเล็กเลย เล็กกว่าแอนแมนอีกมั้งเนี่ย โอเคครับ ทีนี้ก็เอ้ย โอ้โห มองผ่านได้ด้วยเว้ย นี่ครับ มองผ่าน โอ้โห ดูดิ มองผ่านได้เว้ย ครับสำหรับนี้ก็บ๊ายบาย เย้ เอาล่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะ ก็ช่วยกดสับตะไคร้ตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมนี่มองอยู่นะเห็นไหมเออ กดเลยนะ กดเลย กด บอกให้กด